สวัสดีค่ะ คริสปอนนะคะ ก็วันนี้เนี่ย คริสปอนจะมาทำ how to การแต่งตาแบบ HYUNA ในลุค red แล้วก็การ shading จมูก มี2แบบ ไม่ใช่2แบบ 2อย่างด้วยกัน คือจะไม่มีพวกแต่งหน้าลง base ลงรองพื้นอะไรแบบนี้จะไม่มีนะคะ ก็จะเป็น HYUNA look แบบนี้ มีวิธีการแต่งตากับ shading จมูก2อย่าง ก็ยังไงติดตามด้วยนะคะ Hi everyone, I'm Chris Bond. Today I will present about how to make up eye like a HYUNA in red look. So in this video I will explain in Thai language. If you have any questions, you can ask me in comment and I will answer you back. So thank you for your attention. Thank you. Bye. เอาล่ะ เราก็จะมาเริ่มแต่งตากันเลย ก็ประการแรกจะให้ดูก่อนว่าตาข้างที่แต่งเสร็จแล้วเนี่ย มันจะเป็นแบบนี้ เป็น2ชั้น แต่เวลาเราไม่แต่งหน้าเนี่ย ตาเรามันจะเป็นชั้นเดียว ซึ่งเราจะเห็นกันนะบัดนี้แหละ ริง ก็ขออภัยวิกยุ่งนะจ๊ะ <laughs> อ่ะ โอเค ปกติเราไม่ค่อยใส่วิกแต่งหน้าหรอกมันรำคาญ ถ้าเห็นผมจริงเราก็ <laughs> นิดนึงนะจ๊ะ นี่ ดูเลย เห็นปะ มันจะเป็น2ชั้นพรึบ ส่วนข้างหนึ่งก็จะเป็นชั้นเดียว โอเค เราจะมาเริ่มแต่งตากัน เริ่มแรกนะจ๊ะ เราจะใช้เป็น Eyeshadow Palette ของ Catrice ตอนแรกเราอ่านว่า Cat Lice Cat Lice แต่จริงๆมันอ่านว่า Catrice โอเคนะ ก็จะเป็นนี้ ใช้เป็น สีแรกของ palette นะคะ ก็จะเป็นสีนี้ เสร็จแล้ว เราก็จะมาใช้สีนี้
Let me give you French kiss.
โอเค ไม่ต้องเข้มมากก็ได้ เสร็จแล้วเราจะใช้เป็นแปรงแบบปลายผู้กัน ปากแบบแหลมๆ เราจะใช้เป็น Eyeshadow ของ Postal Scent อันนี้ 88 สีนะจ๊ะ เราจะใช้เป็น กากนิดนึงมันแตก สีนี้ แตกๆเนี่ย อันเนี้ย ใช้ปลายผู้กันอันนี้ จิ้มไป ตวัด จากข้างล่างพรึบ ขึ้นไปปุ๊บเป็นหาง ตวัดขึ้นตามแนวตาเนี่ยวิ่งเหมือนแบบเครื่องหมายถูก ถ้ามันไม่คมหรืออะไรเนี่ยใช้คอตตอนบัด เขี่ยมันออกไป ฟึบ เห็นไหมมันจะขึ้นมาเป็นอย่างนี้ เอาให้เข้มหน่อย อย่างนี้ละ เสร็จ ตวัดกลับ นี้ เห็นไหม ทำให้มันเป็นทรงก่อนนะจ๊ะ เป็นอย่างนี้
Wait a minute, just a minute, automatic. I'ma give it to you like it's automatic. Wait a minute, just a minute, automatic. Come and get some, be me boy. I'm gonna ditch you boy.
เสร็จแล้วก็ใช้แปรงหัวเล็ก อันนี้เดียว คือของเรามันจะเป็นแปรงหัวนี้ มันจะ ขนาดต่างกัน โอเคนะ ก็จะใช้เป็นอันเล็กนะคะ จุ่มไปที่สีเดิม อันนี้ ปึ๊บ เสร็จ ถมให้ตรงนี้เต็ม คือตรงเนี้ยเราต้องทำยังไงก็ได้ให้มันเข้มๆอ่ะ แบบ ตวัดไป อย่างที่บอก ถ้ารู้สึกว่าเส้นมันไม่คม หรืออะไรเนี่ย คัตตอนบัดช่วยคุณได้ค่ะ ปาดเข้าไป เสร็จนี้นะ ใช้เป็น อายไลเนอร์แบบดินสอ อันนี้เราใช้ของ Liner Duo ของ L'Oreal Paris ของเราใช้เป็นสีดำ แต่จริงๆใช้เป็นสีน้ำตาลก็ได้ คือเสร็จแล้วใช่ไหม ก็จะกรีดตา ไม่ต้องกรีดหนานะ ไม่หนา เสร็จปุ๊บ เสร็จแล้วขั้นตอนนี้เรียบร้อย ต่อไปก็ดัดขนตาเลยจ้า ตามสะดวก เราไม่ค่อยถนัดการเล่นขนตาเหมือนกัน เรียบร้อย เสร็จ เราจะใช้มาสคาร่า อันนี้เขาของ Dior ซื้อมานานมากแล้ว อ่ะ ปัดขนตาล่างเป็นอะไรที่เราโคตรเกลียดเลย มันยาก อ่ะ แล้วก็เดี๋ยว ขนตาปลอม ใช่ ขนตาปลอม เราจะใช้เป็นแบบบาง บางบาง แต่เราใช้2อัน มา2อัน ประกบกันเลยจ้า พลึบ ตัดส่วนหัวมันออกที่เป็นด้าย เห็นปะ เห็นปะมันจะมีด้ายอยู่นิดนึง ออก อ่ะ แล้วทีนี้มันก็จะเหลือหางถูกไหม เราก็ใช้ อันนี้วิธีของเรานะ จะทำยังไงก็แล้วแต่ แต่อันนี้เป็นวิธีแบบเรา เราจะใช้อันเก่าเนี่ย เศษอันเล็กๆอันเก่าเนี่ย ที่เก็บไว้เนี่ย เทียบเลย วาง ถูก จับซ้อนกันใช่ไหม แล้วก็ดูรอยมัน แล้วเราก็ตัด ปาบ แล้วเราก็วางมา เราก็จะได้ ขนตา ขนาดตาของเรามา คู่หนึ่ง แล้วทีนี้ก็สนุกแล้วสิจ้า เราเกลียดการติดขนตามาบอกเลย เพราะว่าเราค่อนข้างติดไม่เก่งอะ่ะ เป็นคนที่ติดขนตาได้กากมาก ทากาว เป่าสักนิด ชีวิตแจ่มใส ไม่ใช่ ทีนี้เราจะสะพรึงกันนิดนึง เพราะเราจะยื่นหน้าไปใกล้กล้องมาก เพราะกระจกมันติดกับกล้องนะ อาจจะตกใจกันนิดนึง โอเค เอาผมออกไป
처음 봤을 때 내 눈에 너만 꽉 찼어.
เรียบร้อย
친구들도 이해 못해. 매일 밤 설쳤어.
ปล่อยผมปล่อยผม
이런 나 나도 적응 안 되잖아. 너와 나 딱 봐도 완전 반대잖아. 반대라서 더 끌리나? 나와 다르니까 이게 날 더 사로 잡나?
คือที่เห็นเนี่ย
처음 본 거니 까 처음 그래.
มันไม่เข้มเพราะว่า
이 다른 기분 좋아.
แสงมันค่อนข้างจะเยอะ
마음이 그래. 난 네 가 너무 좋아.
เดี๋ยว ลองปิดแสงดู ก็จะเป็นอย่างนี้
오늘 밤은 내게 먼저 다가와줬으면 해. 네가 날 붙잡고 보내지 않았으 면 해.
โอเค เราจะมาต่อกันที่การ shading จมูก shading หรือเราก็จะมีดังถูกไหม
오늘 밤은 내가 먼저 리드 해 볼 게.
อย่างแรกเลย
그 외 네가 하고 싶 은 대로 해도 돼.
เราใช้เป็นของ อ่านว่าอะไรอะ คาเซนปะ จำวิธีอ่านมันไม่ได้ เราจะใช้เป็นอันนี้ สีอ่อน แล้วก็แปรงของมัน
어디부터 어디까지 내 맘을 그려 줄까?
คลึบเข้าไป
이 밤의 별과 달은 네 손에 쥐어줄게. My baby that I like honey. 끈적해 저 별들 쏟아지는 것만 같아. 나도 알아 우린 어리지 않으니까
ไล่มาเป็นเหมือนเป็นสามเหลี่ยมอะ
꽉 잡 아. 지금 이 아니면 되 니까.
คลึบ
밤 새니 까 좀 피곤한 것 같아.
ชิงแล้วก็ชิง
그러니까 지금 눈 감아도 될까?
โอเค
오늘 밤은 내 게 먼저 다 가와줬 으면 해.
เพื่อ ความเป็นดั้งโด่งสามมิติเรายังไม่จบเพียงเท่านี้
네가 날 붙 잡고 보 내지 않았으면 해.
เราจะใช้ bronzing ของ Essence นะจ๊ะ
오늘 밤은 내가 먼저 리드 해볼게.
กับ
그 외 네가 하고 싶은 대로 해도 돼.
แปรงที่มันเป็นหัวเงี้ย แปรงเบรนอะ นี่ bronzing เนี่ย มันค่อนข้างจะโหดนิดนึง สีมันจะเข้มมาก แตะแตะนิดเดียวพอ มันมีผงผงเหลืออยู่เนี่ย แตะแตะปุ๊บ ปาบเข้าให้ ปึ๊บ อันนี้เหมือนกับไล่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 ฝุ่นฝุ่นมันออกนิดนึง ซึ่งต่อจากนี้เราจะใช้ finger ค่ะ นิ้วของคุณใช้เป็นประโยชน์ เราจะใช้นิ้วนางแตะพึบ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 ก็จะได้ แตะเข้าลงสันเลย พรึบ แล้วก็ไล่ลงได้ประมาณนี้ คือลงหนักมากไปมันก็ไม่ดีนะ มันจะดูหลอกไปอ่ะ เรียบร้อย ก็จะมีดังขึ้นมานิดหนึ่ง แล้วก็ยังไม่จบ สุดท้ายแล้วอันนี้สุดท้ายจริงๆ ใช้เป็น อันนี้มันเป็น Smoothing Eyeshadow เป็นเนื้อครีมของ Number 7 ซื้อได้ที่บูธนะจ๊ะ จำราคาไม่ได้ ก็จะเป็นอันนี้ แป้งมันก็จะเป็น ปาดให้มันน้อยๆหน่อย ปึ๊บ แล้วก็ไล่เลย เหมือนมี อันนี้ยังไม่จบนะ อันนี้แค่แต้มแต้มไว้เฉยๆ ใช้นิ้วเดิมค่ะ นิ้วนางค่ะ ถูเข้าไป ให้มันจมูกมันวิ้งวิ้ง ก็เป็นอันเรียบร้อยแล้ว สำหรับตา HYUNA ส่วนลิปเราจะไม่ทาให้ดู เพราะ อย่าเลย ก็จะเป็นประมาณนี้ไฮยอนอา Red เหมือนไหมเนี่ย โอเค บ๊ายบาย